นี่ไม่ต้องมายืนทำหน้าเป็นหมาอย่างนี้ แล้วทีนี้จะทำยังไงดีอะ
หล่อนก็คิดสิยะให้ฉันคิดคนเดียวได้ไงอ่ะ
อ่ะก็เห็นว่าเป็นอาจารย์ก็นึกว่าฉลาดอะสิช่วยกันคิดสิ กลุ่มเว้ย
เป็นไงบ้างอะพี่ อาการหนักเนี่ยสงสัยต้องระดมกำลังรักษากันใหญ่แล้วมั้ง
คุณสรุต มีอะไรถึงมาที่นี่อะคะ ฮะ อ้าวแล้วเด็กเด็กไม่หาน้ำหาท่าให้ทานเลยเดี๋ยวอาไปเอาให้นะ
เออไม่ไม่ ไม่ต้องครับคุณอา ผมไม่หิวครับ
น้องก็อยู่ข้างบนคุยอยู่กับเพื่อนไปเดี๋ยวอาไปตามให้นะจ๊ะ
เอออย่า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 เลยดีกว่าครับคุณอาเพราะว่า ดูท่าทางคุณบูลไม่ค่อยสบายใจครับ
ไม่สบายใจทำไมเหรอ
ครับ คือ คุณอาครับ บางครั้งเนี่ยผม ผมอาจจะเหลวไหลไปบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่า เออแต่เมื่อกี้เนี่ยพอผมเห็นคุณบูลร้องไห้ แล้วผมรู้สึก
ร้องไห้
ครับ
น้องร้องไห้ใครทำน้องร้องไห้อ่ะ
เออ นี่ผมก็ไม่ทราบอะครับคุณอาแต่ว่า เออพอผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเออคือ
ทำไมเหรอ เออมีอะไรก็พูดมา
คุณอาครับ คุณอาจะว่าอะไรไหมครับถ้าเกิดว่า ผมจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาสู่ขอคุณบูลครับ
ว่าไงนะ
เออคือคือคุณอาครับ ผมรักคุณบูลจริงๆนะครับแล้วผมก็พร้อมที่จะปกป้องเธอ ผมไม่อยากเห็นใครที่จะมาทำร้ายเธอทำให้เธอร้องไห้อย่างนี้ครับ คุณอายกคุณบูลให้ผมเถอะนะครับ
เออ คุณเป็นอะไรของคุณนะฮะ นอนพลิกตัวพลิกไปพลิกมาเป็นปลาอานนท์หนุนโลกอยู่นั่นแหละ
อุ้ยนอนไม่หลับ ฉันมีเรื่องต้องคิดนะวันนี้นอนไม่หลับอ่ะคุณ
คุณน่ะเหรอนอนไม่หลับ ตั้งแต่เราแต่งงานกันมานะ ผมเห็นคุณนอนไม่ต่ำกว่าวันละสิบชั่วโมงกินข้าวคุณยังเคยนั่งหลับเลย
แต่วันนี้ฉันนอนไม่หลับจริงๆนะ นี่คุณฉันมีเรื่องต้องคุ้นคิดน่ะ ฉันมีอะไรปรึกษาคุณหน่อยได้ไหมะ
ปรึกษาตอนสองยามเนี่ยนะ
เวลงเวลาเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก นะฉันปรึกษาคุณหน่อยได้ไหม
กูว่าไปสิ
นี่คุณ ถ้าสมมุติว่าตาสลุดเนี่ยเขาเอาผู้ใหญ่มาสู่ขอลูกเราอะคุณจะว่ายังไง
ว่าอะไรนะ
ปะโธ่ เสียงดังๆชาวบ้านชาวช่องก็แตกตื่นหมดคุณนี่เดี๋ยวเขาก็คิดว่าขโมยขึ้นบ้านเราหรอกปะโธ่
ก็เมื่อกี้คุณว่าอะไรล่ะ
วันนี้ตาสลุดเนี่ยเขามาปรึกษาฉันเขาบอกเราเนี่ยจะรังเกียจเขาไหมถ้าเขาเอาผู้ใหญ่มาสู่ขอ
รังเกียจแน่นอนคุณ ไม่มีทาง
แหมคุณนี่จริงๆนะยังไม่ทันคิดเลยตอบซะแล้ว
ก็ไม่จริงเหรอ อย่างนายสลุดนะ ไม่มีทางได้มาเหมาะกับลูกสาวเราเลยคุณ ฮะ ทำให้เศรษฐีเจ้าอารมณ์อัตใจตัวเองเหรอถ้าหากว่าได้ยายหนูไปเหรอ ยายหนูไม่มีความสุขแน่นอน
จริงๆเลยนะคุณเนี่ยทำไมมองโลกในแง่ร้ายเสมอคุณรู้ไหม ตาสลุดเนี่ยนะหนึ่งหน้าตาเขาก็ดีสองฐานะเขาดีสามสกุลลุนชาติของเขาก็ดีเขาเนี่ยนะเหมาะกับยายบูลูกของเรามากรู้ไหมคุณเหมาะกับไอ้เจียช่องเจียใช้อะไรของคุณอีกคุณรู้เปล่า
ไม่ได้จริงเลยนะคุณนะ เสียชัยเนี่ยนะเป็นคนที่แบบหน้าตาซื่อๆไม่ได้เคี่ยวรากดินเหมือนคุณในสลุดเลย คุณไปปฏิเสธเขาได้เลยในสลุดสลัดอะไรของคุณน่ะ
ไม่ ฉันจะต้องคอยถามลูกฉันก่อน ถ้าลูกฉันโอเค และฉันก็คิดว่าลูกฉันเนี่ยโอเคด้วย